ทางหลวงหมายเลข 1067 และทางหลวงหมายเลข 1069 เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงหมายเลข 117 ตอน นครสวรรค์ พิษณุโลกฝั่งตะวันตก และทางหลวงหมายเลข 11 ตอน นครสวรรค์ พิษณุโลกฝั่งตะวันออก มีระยะทางรวมกันประมาณ 68 กิโลเมตร เป็นโครงข่ายสำคัญของจังหวัดพิจิตรในด้านทิศใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัด คือ พื้นที่อำเภอโพทะเล อำเภอบางมูลนาก อำเภอดงเจริญ เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ คือ พื้นที่ปลูกข้าว อ้อย มันสำปะหลัง และยังมีความสำคัญด้านพุทธศาสนา คือวัดบางคลาน ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อเงิน เกจิอาจารย์ที่ประชาชนทั่วประเทศรู้จักและเคารพนับถือ มีศูนย์รักษาผู้ป่วยขนาดใหญ่ คือโรงพยาบาลบางมูลนาก ซึ่งเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์ ที่รับการดูแลรักษาประชาชนในพื้นที่ด้านใต้ของจังหวัดพิจิตร กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท Daoreukคอมมูนิเคชั่นส์จำกัด บริษัท อินฟราทรานส์คอนซัลแทนท์จำกัด และบริษัท ทรานส์เอเชียคอนซัลแทนท์จำกัด ให้สำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 1067 ช่วงอำเภอบางมูลนาก บ้านโพทะเล เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงกับโครงข่ายการคมนาคมในภูมิภาค สร้างความสะดวกคล่องตัวในการเดินทาง ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เฟื่องฟู ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ศึกษาของโครงการ เป็นจุดเริ่มต้นบนทางหลวงหมายเลข 1067 ประมาณกิโลเมตรที่ 0+900 ถึงจุดสิ้นสุดประมาณกิโลเมตรที่ 14+933 รวมเป็นระยะทาง 14.033 กิโลเมตร มีเขตทางโดยรวมตลอดแนวเส้นทางโครงการ 40 เมตร พื้นที่ศึกษาโครงการมีระยะ 500 เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ในพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพิจิตร ใน 2 อำเภอ และ 4 ตำบล ประกอบด้วย อำเภอบางมูลนาก ตำบลหอไกร และตำบลบางมูลนาก และอำเภอโพทะเล ตำบลโพทะเล และตำบลท่าบัว สำหรับรูปแบบการพัฒนาโครงการแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักได้แก่ 1. รูปแบบทางหลวงโครงการจะก่อสร้าง 2 ช่วง คือ ในเขตชุมชนและนอกเขตชุมชน 1. ถนนในเขตชุมชนทั่วไปประกอบด้วย ในเขตชุมชนทั่วไปออกแบบเป็นถนนขนาด 4-6 ช่องจราจร ความกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้างข้างละ 2.50 เมตร และมีเกาะกลางแบบดินถม กว้าง 5.10 เมตร ในเขตทาง 40 เมตร สำหรับในแหล่งชุมชนออกแบบเป็นถนนขนาด 8 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3.50 เมตร แบ่งเป็นทิศทางละ 4 ช่องจราจร มีทางเท้าข้างละ 3.45 เมตร พร้อมกับระบบสาธารณูปโภค แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบดินถม Raised Median กว้าง 5.10 เมตร ออกแบบเต็มพื้นที่เขตทาง 40 เมตร 2. นอกเขตชุมชน ออกแบบเป็นถนนขนาด 4-6 ช่องจราจร ช่องละ 3.50 เมตร แบ่งเป็นทิศทางละ 2 ช่องจราจร ไหล่ทางด้านนอกกว้างข้างละ 2.50 เมตร และมีเกาะกลางแบบกำแพง กว้าง 1.60 เมตร วางอยู่บนเกาะสี กว้าง 5.10 เมตร ในเขตทาง 40 เมตร 2. รูปแบบจุดตัดทางแยก ถนนโครงการมีทางแยกตัดกับถนนโครงข่ายอื่นจำนวน 5 ตำแหน่ง แบ่งเป็นลักษณะ 3 แยก 3 ตำแหน่ง และ 4 แยกจำนวน 2 ตำแหน่ง ดังนี้ 1. สี่แยกบางมูลนาก กิโลเมตรที่ 0+900 บูรณะผิวจราจร บริเวณสี่แยก และปรับปรุงรูปแบบช่องจราจรใหม่ ให้สอดคล้องกันกับรูปแบบของโครงการ 2. 3 แยก กิโลเมตรที่ 7+500 ทางหลวงชนบทหมายเลขพจ4059 และพจ4058 พิจารณาออกแบบเป็นลักษณะทางเชื่อม ให้ทำเป็นลูกศรบอกบริเวณทางแยกด้วย 3. แยกท่าบัว กิโลเมตรที่ 7+860 ทางหลวงหมายเลข 1067 ตัดทางหลวงชนบทหมายเลขพจ4048 พิจารณาออกแบบเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร ให้ทำเป็นลูกศรบอกบริเวณเข้าวัดบางคลาน 4. 3 แยกกิโลเมตรที่ 12+240 ทางหลวงชนบทหมายเลขพจ4008 พิจารณาออกแบบเป็นลักษณะทางเชื่อม ให้ทำเป็นลูกศรบอกทิศทาง 3. รูปแบบสะพาน จากการสำรวจพบสะพานตลอดแนวเส้นทางโครงการจำนวน 14 สะพาน ในเบื้องต้นพิจารณาขยายสะพานเดิมจำนวน 5 ตำแหน่ง แยกประเภทของรูปแบบโครงสร้างออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ สะพานขนาดใหญ่ เป็นสะพานที่มีความยาวช่วงตั้งแต่ 20 เมตร และสะพานขนาดเล็ก เป็นสะพานที่ออกแบบเป็นสะพานช่วงสั้น ความยาวช่วงไม่เกิน 15 เมตร และก่อสร้างใหม่จำนวน 9 ตำแหน่ง 4. รูปแบบจุดกลับรถทั้งหมด 12 ตำแหน่ง โดยออกแบบเป็นจุดกลับรถระดับพื้น 10 ตำแหน่ง แบ่งเป็นนอกเขตชุมชน 3 ตำแหน่ง ในเขตชุมชน 5 ตำแหน่ง จุดกลับรถ 1 ทิศทาง 1 ตำแหน่ง จุดกลับรถเฉพาะเลี้ยว โรงพยาบาลบางมูลนาก 1 ตำแหน่ง และจุดกลับรถใต้สะพาน 2 ตำแหน่ง รวมทั้งโครงการยังมีการออกแบบระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ทั้งแบบกิ่งคู่และแบบกิ่งเดี่ยวที่มีความสูง 12 เมตร การออกแบบสถาปัตยกรรม การติดตั้งป้ายจราจรและเครื่องหมายจราจร รวมทั้งวางแผนจัดการระบบสาธารณูปโภค และการจราจรระหว่างก่อสร้าง เพื่อให้การพัฒนาโครงการเกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่างไรก็ตาม การพัฒนาโครงการย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ดังนั้น การศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ จึงได้กำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ ให้การดำเนินโครงการก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ตัวอย่างมาตรการที่สำคัญ เช่น 1. น้ำผิวดินและระบบนิเวศทางน้ำ ทำการติดตั้งบ่อดักตะกอนจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ บริเวณสะพานข้ามบึงห้วงตะกวน กิโลเมตรที่ 2+330.443 และบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำพิจิตร กิโลเมตรที่ 8+088.917 เพื่อป้องกันการชะล้างตะกอนของน้ำฝน บริเวณที่ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำ 2. คุณภาพอากาศ ทำการรดน้ำภายในพื้นที่ก่อสร้างอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งในช่วงเช้าและบ่าย บริเวณที่มีการเปิดหน้าดิน กองดิน กองทราย เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง โดยเฉพาะบริเวณใกล้พื้นที่ชุมชน และบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ทำให้ค่ามลสารทางอากาศ มีค่าอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐาน และกรณีได้รับเรื่องร้องเรียน เรื่องผลกระทบด้านคุณภาพอากาศ 3. เสียง กำหนดให้มีการติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราว ในระยะเตรียมการก่อสร้าง และระยะก่อสร้างที่มีประสิทธิภาพ และลดระดับเสียงจากกิจกรรมการก่อสร้าง และกำแพงกันเสียงถาวรในระยะดำเนินการ 4. ประวัติศาสตร์และโบราณคดี ในกรณีที่มีการเปิดผิวดินหน้างาน และเจอหลักฐานทางโบราณคดีในพื้นที่ใด ๆ จะต้องหยุดดำเนินงาน และผู้รับเหมาก่อสร้างต้องแจ้งต่อสำนักศิลปากรที่ 6 จังหวัดสุโขทัย เพื่อทำการตรวจสอบหลักฐาน และปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างๆ ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป 5. เศรษฐกิจและสังคม ทำการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลโครงการ บริเวณจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดโครงการ ติดประกาศการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า 30 วัน ในกรณีที่มีการปิดช่องทางสัญจร หรือมีการดำเนินการใด ๆ ที่เป็นอันตรายต่อการสัญจรปกติ และต้องติดป้ายชี้แจงก่อนถึงพื้นที่ก่อสร้าง 100 เมตร นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อเฝ้าระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ ทั้งนี้กรมทางหลวงได้เล็งเห็นความสำคัญในการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงจัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ โดยดำเนินการจัดการประชุม 5 ครั้ง ได้แก่ 1. การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่ 1 2. การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ 1 3. การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ สัมมนาครั้งที่ 2 4. การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่ 2 5. การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการสัมมนาครั้งที่ 3 ทั้งนี้ได้ดำเนินการประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่ 2 ไปเมื่อวันที่ 6-7 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา กรมทางหลวงเชื่อมั่นว่า โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 1067 ช่วงอำเภอบางมูลนาก บ้านโพทะเล จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางให้คล่องตัวยิ่งขึ้น พร้อมส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว กระจายความเจริญจากศูนย์กลางสู่ภูมิภาค สร้างเศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง และนำพาความอยู่ดีกินดีมาสู่พี่น้องชาวไทย